You're never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different and you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get ทุกคนรู้หรือยังคะว่าตอนนี้นะไม่มีเกมไหนนะฮอตสุดเท่าเกมบิตคอร์อีกแล้วค่ะแล้วถ้าใครไม่ได้เล่นนะอืมเชยมากๆอยากจะเล่นเกมบิตคอร์แล้วใช่มั้ยคะทุกคนเพียงแค่ทุกคนแอดกันเข้าไปที่ m a x x ได้อย่างหนึ่งนะค่ากราฟเนี่ยก็เล่นตามจริงของตลาดปัจจุบันด้วยทุกคนวิธีการเล่นนะก็ง่ายง่ายแค่เราเลือกจุดที่กราฟวิ่งนะหลังจาก30วินาทีอ่ะเราก็มาดูกันว่าค่าของบิตคอยอ่ะจะสูงหรือต่ำจากกราฟที่เราเลือกถ้าเราเลือกถูกก็ชนะไปเลยแค่นี้ง่ายไหมทุกคนเพียงแค่ทุกคนนะแอดกนเข้าไปที่ admaxx9 อย่าลืมนะ ว่าจะต้องมีแอดน้ำหน้าแล้วแอดกันเข้าไปเลยเดี๋ยวพี่ไปนะขอตัวไปก่อนตอนนี้ค่าเงินสูงปีสูงปีได้มาเยอะมากแค่นี้นะอย่าลืม MA-XX9 นะทุกคนโอเคบ๊ายบายตอนนี้นะคะเราองลังไปทำบุญเห้ให้นอนนะคะทำบุญรายวันเคนะไปก็นั่งร้อถ ああ。 买哦。 อ,อันนี้ก็จะเป็นบริเวณวัดเขาเรียกวัดอะไรนะนะอ๋อเป็นสำนักสงฆ์นะคะสำนักสงฆ์เวียนสวรรค์ <Okay. S 1> อันนี้ก็จะเป็นนักเขยใช่ไหมนะที่มาสร้างวัดนี้สำนักสงฆ์อะคะนักเขยอ่าง เขาจ้างเหรอ,อจ้างจ้างปะไปจ้างหนูค่ะสวยว่ะเนี่ยหมูลนเนี่ยาเคยวันดีค่ะวันดีค่ะนะมีเชลลนมาเอาเอีผมคนขับ,บรถมาลูกให้ดูลูกให้ลูกดูลูกอยู่บ้านลูกฝ<ด>ันหรือ่ะไ้ อันนี้แฟนนาเทียนนะคะทำเองนะคะเป็นพญานาคอันนี้ใช้เวลาทำมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะตั้งแต่เรือนพิศิการพอแล้วเปีที่แล้วพ่นสีเองอะไรเองหมดเลยหรอ ี่วันก็เสร็จแล้วไม่เกินสามวันข้างหลังยิ่งสวยเลยนะข้างบนนะสวยมากเลยอะ่ะทุกคนสังเกตน,นี้นี่จะเห็นเป็นแสง,สงเงาเห็นไหมงานละเอียดอะ่ะสวยอะ่ะ งานหายากนี่ใช่แล้วแหวะกลัวเขาไม่เห็นว่ะแหมนี่นะคะเห็นไหมจะมีแสงมีเงาด้วยมีไรแสงมีเงาตรงู้วงก็เป็นสำนักสงฆ์เหรอพื้นที่สำนักหมดเลยนะ เ่ันีน้นงเนียขาว่าเขาาบริจาคเหรอเเมื่อกี้เลามานะคะพาที่นี่คือแบบถ้าไม่ได้ออกบินทบาทนะคะก็จะมีชาวบ้านก็ถึงจะเข้ามาทําบุญอะไรเงี้ยค่ะบางทีก็ไม่มาอ๋อออกบินทบาทแต่วันนี้ท่านไม่ได้ออกอ๋อเมื่อกี้เรามาท่านก็นั่งฉันซ่อมตำนะคะ อ๋อยินสบายแต่ก็ไม่ค้นตาอ๋นี่พักป่ะใทำอะไรออันนี้เดี๋ยวเราก็จะนั่งเบน์กลับกันนะคะรอพอพอไอ้มันขึ้นอยู่รถบนรถอันนี้ขับจานฝุน โฟวิวนะคะโฟวิวใ่ะดิเป็นไอ่ะเปนอยู่ยู่ยนักเรอเบนติดลมเบนติด่กัลโอ้ยังไม่ไปไหนเลวเบนติดแล้วอ่ะอวรีีดิไอ้แกอยู่บนรถน่อนะ เราต้องตามเลยใช่ไ่ะ